สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปสูตรเด่นบนนะคะ สูตรนี้ก็เดินมาแล้ว 17 งวดนะคะ สูตรนี้เนาะเป็นสูตรเก่านะคะ ก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่านะคะ แอดก็เคยบอกสูตรมาแล้วนะ เดินมาแล้ว 17 งวดนะคะ แต่ว่ามันไม่ปักหลักเนาะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอดจะขยายให้นะคะ งวดแรกนะคะได้ 468 ออก 116 เนาะ เข้าที่เลข 6 นะคะ หลักหน่วย มาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ก็ได้ตัวเดิมนะคะ 468 เนาะ ออก 690 นะคะ เข้าเลข 6 หลักร้อยนะคะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ ได้ 913 ออก 593 เข้า 2 ตัวนะคะ งวดนี้เข้าหลัก 10 กับหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่ 4 นะคะ 579 งวดนี้เข้าหลักร้อยนะคะ เข้าเลข 5 เนาะ สูตรนี้ชอบมาหลักร้อยนะคะ ถ้าหลุดจากหลักร้อยก็จะเป็นหลักหน่วย แล้วก็มีหลักสิบบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักร้อยมากกว่า เข้าที่เลข 5 เอามาดูงวดที่ 5 นะคะ ได้ 135 ออก 503 เข้าที่เลข 5 กับเลข 3 นะคะ เข้าหลักร้อยเนาะ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะงวดนี้เนาะ มาดูงวดที่ 6 นะคะ ได้ 357 ออก 336 เข้าหลักร้อยหลักสิบตัวเดียวกันนะคะ เข้าเลข 3 เนาะ มาดูงวดที่ 7 นะคะ ได้ 024 ออก 041 เข้าที่เลข 4 หลัก 10 นะคะ กับเลข 0 เนาะ เอามาดูเทียบชนด้วยกับสูตรที่2นะคะ เริ่มตั้งแต่งวดสูตรที่2นี่งวดแรกออก867นะคะชนที่ เลข8นะคะ เข้าที่หลักร้อย นะคะ มาดูงวดที่9นะคะงวดที่9สูตรที่2ได้860 680สูตร ขออภัยค่ะ สูตรแรกนะคะได้680สูตรที่1ได้860สูตรที่2ได้7 0 7กับ0นะคะขออภัย ชนกันที่เลข0นะคะเข้าเลข0หลัก10สูตรนี้มาหลักร้อยกับหลัก10นะคะ เอามาดูงวดที่10นะคะ ชนกันที่เลข6เนาะ ออก662นะคะเข้า2ตัวหน้าเนาะ อันนี้มาหลักหน่วยด้วยนะคะ มาดูงวดที่11นะคะสูตรแรกได้357สูตรที่2ได้36ชนที่เลข3ไม่มานะคะงวดนี้ ผิดเนาะ งวดนี้ผิดนะคะไม่มา มาที่เลข6กับเลข5นะคะ แต่สูตรนี้มาหลักร้อย ไม่มาสูตรนี้มาหลักหน่วยนะคะเลข5เนาะ สูตรนี้มาหลักร้อยเลข6นะคะ อ่ะมาดูงวดที่12นะคะ งวดที่12สูตรแรกได้791สูตรที่2ได้6กับ9ชนที่เลข9นะคะ มาที่หลักร้อยนะคะ เอามาดูงวดที่13 13ไม่ชนนะคะมาอย่างละตัวมาเลข4กับเลข0เนาะ สูตรนี้แอดขอผ่านนะคะถ้าไม่ชนแอดขอผ่านเนาะ มี2งวดนะคะที่ว่า ไม่ชนเนาะ มาดูงวดที่14นะคะ สูตรนี้ชนที่เลข2ก็เข้า2 2 1เข้าหลักร้อยกับหลัก10นะคะ มาดูงวดที่15นะคะ งวดที่15ชนที่เลข0นะคะ สูตรแรกได้802สูตรที่2ได้0กับ3สูตรนี้มาหลักหน่วยด้วยนะคะมา2ตัว สูตรนี้ก็ มา2ตัวนะคะแต่ว่าไม่มาเนาะ เลข0ไม่มานะคะงวดนี้ เดี๋ยวขอดูนะคะ ชน มาดูงวดที่16นะคะงวดที่16ชนกันที่เลข3งวดนี้เลข3มาหลักหน่วยนะคะ เป็นงวดแรกนะคะที่หลุดมาหลักหน่วยตัวชนเนาะ เข้าที่เลข3มาดูงวดที่17นะคะชนที่เลข9เนาะงวดนี้เนาะ9ก็มาหลักหน่วยนะคะงวดนี้ หลุดมาหลักหน่วย2งวดแล้วเนาะ มาดูงวดที่18นะคะชนกันที่เลข3ที่แอดบอกว่าเด่นเลข3นะคะ แอดว่าไม่ร้อยก็หน่วยนะงวดนี้นะ น่าจะเป็นร้อยนะ เพราะ3มันเด่นตัวสูตรนี้มันชอบมาหลักร้อยนะคะ เอามาดูวิธีคำนวณนะคะ สูตรแรกนะคะใช้หลักหมื่นคูณด้วย2ก็ สูตรแรกเนาะใช้6บวก4นะคะ4คูณ2หลักร้อย บวกด้วย0บวกด้วย1หลักหน่วยล่างแล้วก็บวก8คงที่นะคะ มันก็จะได้6บวก4ได้10 11 19นะคะก็จะได้9 9บวกทีละ2ก็ได้1ก็ได้3นะคะก็คือตัวนี้นะคะมาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2ก็ใช้หลักแสนคูณ2ก็ได้4นะคะ7 2 14เอาแต่ตัวหลังแล้วก็หลักหมื่นเลข3บวก ด้วย หลัก พันนะคะคือเลข0บวก3คงที่ก็จะเท่ากับ 4บวก3ได้7 7บวก3ได้0 0แล้วก็บวกไปอีก3นะคะสูตรนี้ใช้ x บวก3นะคะก็จะได้0กับ3นะคะ ก็จะชนกันที่เลข3เนาะ เห็นไหมคะ อย่างที่บอกแอดว่าเลข3มันเด่นหลักร้อย หลัก10ก็เด่นนะคะแต่สู้หลักร้อยไม่ได้นะคะแล้วมันก็เคยมาชนมาหลักร้อยมี2ตัวนะคะ มี2สูตรมีสูตร เอ้ยขออภัยค่ะมี2งวดมี1มี2มี3มี4แอดว่างวดนี้น่าจะเป็นหลักร้อยเลข3นะคะ เดี๋ยวหลัก10ไปดูกันอีกทีนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยว แอดจะย่อให้ดูนะคะ เห็นไหมมันค่อนข้างจะยาวนะคะสูตรนี้ อ่ะ อีกนิดหนึ่งอ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ